สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงให้นะครับฮานอย ฝากกดติดตามเพจนะครับผม ไปดูไลฟ์สดนะครับ เพจอ.ไพรเลขเด็ด เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับ เข้าเป็นงวดที่8แล้วนะครับผม ในเพจนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับผม 9 พ.ค.นะครับ <coughs> นอยวีใครจะลองสูตรใหม่นอยวีวันนี้ รูด6ไปเลยนะครับผมรูด6นะ นอยวีนะครับผม ตัวกันทุน3ตัวนะครับอย่าลืมนะครับ3ตัวต้องตามนะครับ3นอย นะครับ3ตัวนี้แตกดีนะครับสูตรนี้นะ วิ่งลูดนะครับ มี1กับ4นะครับฟัน1ไปเลยนะครับผม งวดนี้นะ ฟัน1ไปเลย15 80 06 16 42สายเน้นนะครับสายเน้นของเราก็จะมี สายเน้นของเราก็จะมี8 7นะครับ52นะครับเน้นนะ แล้วก็45นะครับ 3ตัว187นะครับผม452นะครับ157 482 537นะครับ402นะครับผม สายด่วนของเราก็มีนะครับสายด่วนนะ ทุกท่านนะ สายด่วน1718นะครับ1718นะครับใครอยากชัดเจนก็เข้าไปดูในเพจนะเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับผม ปักลิงก์ไว้ให้นะครับ1718นะครับ1718นะครับสายด่วน ให้ทุกท่านไปติดตาม ในเพจไลฟ์สดอีกรอบนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆนะครับ3นอยนะครับผม3นอยนะครับ ลองติดตามดูนะครับติดไว้บ้างนะครับ5 บาท10 บาทนะครับ3ตัว มัดรวม3นอย นะครับผม ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับไปกดติดตามเพจได้นะครับผม เจอกันไลฟ์สด 16 นาฬิกานะครับทุกวันนะครับผม สวัสดีครับ